เอาจริงๆขึ้นเรือต้องแบ่งเป็นสอง part นะเพราะว่ามันมีสองรอบก็จะเป็น part ของแข รอบแรกก่อนที่เป็นน่าจะพุธพฤหัสศุกร์
ค่ะ ค่ะ
เนาะแล้วก็ อีก part หนึ่งที่เขาเดินทางน่าจะ น่าจะเสาร์
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยก็คือ มันก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นนิดหน่อยอะไรเงี้ยน่าจะเป็นแบบว่าสะดุดอะไรอย่างเงี้ยใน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 เรื่องระหว่างเอเจนซี่คนที่จองตั๋วแล้วก็กับทางตัวเรือเองอะไรเงี้ยแต่ว่าแขต้องบอกกับของแขไม่มีปัญหา
ค่ะ
แขสามารถเดินทางได้ปกติแต่ว่าเพื่อนอ่ะที่ไปด้วยกันเนี่ยในทริปเนี้ยที่จ่ายเงินหรือจะเดินทางไปด้วยนี่ก็มีปัญหาสะดุดนิดหน่อยอะไรเงี้ย
ค่ะ มันก็สร้างความไม่สบายใจให้กับตัวเราในตอนนั้นที่เรากลัวหรือว่ายังไงครับ
เออไม่ได้กลัวฮะเป็นแค่ความรู้สึกว่า เราคนเราจะไปเที่ยวอ่ะแล้วพอมันเกิดสะดุดขึ้นแล้วเราก็ไม่ได้อยากทิ้งเพื่อนไงฮะเพราะว่าไปรถคันเดียวกันแล้วถ้าหากว่าเราขึ้นเรือไปแล้วเนี่ยเพื่อนจะกลับยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยจะเป็นความซับซ้อนตรงนี้แล้วก็เป็นการตัดสินใจที่เอายังไงจะไปหรือไม่ไปหรือว่าอะไรดีบวกกับ คนที่เขาไม่สามารถขึ้นเรือได้เนี่ยเราก็เอาตรงๆเราก็ไม่อยากทิ้งเขาตรงนั้นน่ะเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเออเราเราอ่ะไหนๆก็ร่วมชะตากรรมเดียวกันแล้วอ่ะรอดูแล้วกันถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ขึ้นเรือจริงๆแล้วจะกลับก็เดี๋ยวค่อยแยกย้ายพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งซึ่งทุกคนที่อยู่ที่นั้นรู้ว่านี่คือรัศมีแข
ทุกคนรู้รู้รู้ว่าอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแขจะเป็น part นี่ต้องขออนุญาตบอกไว้ก่อนว่าแน่นอนว่าก็จะมีการที่แบบว่าปะทะวาทากัน
ค่ะ
คุยกันตะโกนกันแต่เราก็บอกตัวเราแหละว่าเรา เราก็ไม่ได้อยากมีภาพว่าเราไปโหวกเวกโวยวายอะไรเงี้ยด้วยเราเป็นคนสาธารณะใช่ไหมฮะเราก็ดูอยู่ห่างๆแต่พอมีเหตุการณ์ที่ action ที่เหมือนแบบว่าพนักงานบนเรือเองเริ่มมี action เหมือนจะ ต่อยกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปวิ่งไป standby ข้างหลังพี่คนหนึ่งเป็นคนไทยอะไรอย่างเงี้ยเพราะด้วยความที่รูปร่างของเรา <laughs> รูปร่างของเราซึ่งเราเราก็เออก็เอาจริงๆเขาพูดตรงๆก็คือเป็นเรื่องระหว่างต่างชาติกับคนไทยเนาะพนักงานบนเรือก็เป็นเราก็เราก็อยากปกป้องอ่ะ protect คนไทยเราก็เลยไปยืน standby ตรงนั้นว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ปะทะอะไรแรงขึ้นเราไม่ได้ลงไปรุมนะ
อ่า
แต่เราจะเป็นตัวที่แบบเออไปช่วยเขาแยกอะไรอย่างเงี้ย
อืมอย่างเพื่อนๆหรือว่าคนที่จะขึ้นเรือด้วยกันเนี่ยเขามีแบบว่า
อ่า
reaction ยังไงบ้างไหมพี่แขก
ทุกคนรอเหมือนกันหมดทุกคนรอเหมือนกันหมดแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ฮะรอรอวิธีการจัดการแก้ปัญหาอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วกลุ่มของแขในวันนั้นน่ะสุดท้ายเราทุกคนก็ได้ขึ้นเรือฮะใช่
อืม อืมมัน delay ไปกี่ชั่วโมงหรืออะไรยังไงครับพี่
จริงๆเรือต้องออกสี่โมงเย็นมันก็เลื่อนออกประมาณสักห้าทุ่มเที่ยงคืน
โอ้
ประมาณนั้น
นานมากเลยนะ
ใช่เพราะเพราะด้วยการจัดการต่างๆอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่แต่สุดท้ายแล้วเราก็ทริปของเราทริปนั้นทุกคนก็ได้ขึ้นเรือ
อืม แล้วเขามีการชดใช้หรือว่ายังไงไหมให้กับทาง
เออ สำหรับคนอื่นอะแขไม่รู้แต่สำหรับแขเองก็
อืม
โอเคได้ขึ้นเรือละแล้วก็ feel แบบปล่อยวางอ่ะอ่ะไหนๆก็มันมาถึงตรงนี้ละก็ enjoy ทริปนี้ไปแล้วกันไม่ได้คิดอะไรเยอะ
ขอแค่ให้รอดปลอดภัย
ใช่ไปก็คือได้ไปเที่ยวเพราะว่าส่วนตัวแล้วก็แบบก็นั่งมองทะเลเอาลำโพงไปด้วยเปิดเพลงแล้วคิดถึงสามีที่อยู่สวีเดนมันก็เรานั่งอยู่ตรงบกโคนี่แค่นี้เราก็โอเค
เออ เรื่องจริงเหรอคะ
ฮะ
เรื่องจริงเหรอคะพี่สามี
จริงค่ะ เออไม่เราก็ชิลอย่างเงี้ยถือว่า
เออ
ไปพักผ่อนเพราะเราอยู่ห้องบักคงนี่ไงเราก็เปิดเพลงมองทะเลแล้วก็ปล่อยวางอ่ะอะไรอย่างเงี้ยพอเรือไปถึงแคนโบเดียใช่ไหมที่เสียนูวิวอย่างเงี้ย
อืม อืม
ค่ะ
เราก็อยู่บนเรือแล้วก็มองแล้วก็ไม่ได้ลงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้ชีวิตแบบอยู่ในห้องแล้วแบบปลีกวิเวกอะไรอย่างเงี้ย
อืมอย่างพอได้ขึ้นเรือแล้วการการ service ต่างๆมันยังเป็นเหมือนตามที่เราตั้งใจไว้ไหมหรือว่ามันมีอะไรที่มันผิด
เออทุกอย่างก็อาจจะมีนิดหน่อยเรื่องตอนไปเอาห้องอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อืม อืม
ด้วยความที่มัน late เอาคนขึ้นเรือก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปจัดการห้องข้างบนอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วก็คือทุกอย่างก็ปกติฮะ
อืม
ก็ถ่ายรูปกินเที่ยวทุกอย่างอะไรปกติเลยฮะซึ่งซึ่งบางทีแขก็ถูกถามเหมือนกัน
อืม
สำหรับทริปที่มันเกิดขึ้นที่สองอะไรเงี้ยแต่แขก็ต้องบอกตรงๆว่า พอดีมันไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวแขเนาะแขก็ไม่สามารถเล่าเป็นตุเป็นตะได้เกี่ยวกับคนที่เกิดที่สองแล้วแขไม่ได้อยู่ตรงนั้นแขไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะถ้าหากว่าแขพูดอะไรออกไปอย่างเงี้ยในวันที่สองแขไม่ได้อยู่ตรงนั้นเพราะเดี๋ยวผลอาจจะกระทบมาถึงเราได้อะไรเงี้ยแต่ในวัน part ของเราก็คือเราได้ขึ้นเรือทุกอย่างปกติถึงแม้จะ late หน่อยแต่ทุกอย่างโอเคหมดเลย
อย่างสิ่งที่แขกโพสต์อะค่ะตอนนั้นคือคิดอะไรอยู่เราต้องการที่จะหาคนช่วยเหลือหรือว่าต้องการจะแจ้งข่าว
เอาจริงๆเรามีความรู้สึกว่าพอมันเริ่มปะทะกันแล้วอะพอมันเริ่มมีการล้อมเขาฝั่งนู้นเขาก็เอาพาสปอร์ตขึ้นเรือแล้วอะแล้วคนก็เริ่มล้อมกันแล้วเรามีความรู้สึกว่า เรากลัวความชุลมุนแล้วเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงใช่เรามีโซเชียลมีเดีย
อืม
เราก็คือลงตรงนั้นให้รู้เลยว่าถ้าข่าวกระจายไปให้พี่รู้นะว่าแบบถ้าใครรู้จักตำรวจหรือว่าอะไรอยู่แถวนั้นแถวท่าเรือแหลมฉบังให้รู้ไว้ว่าแบบอาจจะมีสิทธิ์แบบเกิดการชุลมุนตรงนี้ขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ย
หลังจากโพสต์ไปก็ทำให้คนเพื่อนในวงการเป็นห่วงพี่แขมากพยายามติดต่อพี่แขไปแต่พอติดต่อพี่แขบางทีแบบพี่พี่แขไม่สะดวกรับสาย
นะ นะ ติดต่อไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นมันชุลมุนหมดคือเราต้อง
อ่า อ่า
standby อย่างเงี้ยแล้วอีกเรื่องหนึ่งคือพอแบบพอมันมีการจัดการเสร็จแล้วอย่างบางคนเราอยู่ตรงนั้นอ่ะเราไปตั้งแต่บางคนไปเก้าโมงบางคนไปหกโมงเช้าแต่ไปถึงบ่ายโมงอ่ะมันแบบห้าหกเจ็ดชั่วโมงไม่ได้ เราก็แบบให้พี่ให้พี่ อ่าเขาเรียกว่า พี่หน่วยน่าจะเป็นนักดับเพลิงอย่างเงี้ยขับรถไปแบบเซเว่นไปซื้อของมาให้แบบพวกป้าๆแซนด์วิชอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเออ service เขาอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะเราเห็นแล้วก็แบบบางทีมีเด็กน้อยแบบไม่ได้กินข้าวกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันแอบหวั่นใจไหมครับเพราะว่าแบบหันไปซ้ายก็ทะเลขวาก็ทะเลอย่างเงี้ย
เอาจริงๆไม่ฮะเรามีความรู้สึกว่าชีวิตคนเราอ่ะ มันการเดินทางอ่ะถ้าเปรียบเหมือนเครื่องบินอ่ะ มันก็อาจจะมีการ delay บ้างอาจจะมีการตกหล่นบ้างแต่ละ part กันไปเราก็ถือว่าอันนี้เป็นประสบการณ์การเดินทางที่แบบ เออแปลกใหม่ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยก็คงคิดว่า สมมุติสักร้อยทริปของเราอ่ะมันถ้ามันมีสักทริปหนึ่งที่ มันมันไม่เป็นแต่อย่างที่เราคิดมันโอเค
เป็นอีกทริปหนึ่งที่ทำที่ทำให้เป็นทริปน่าจดจำของของพี่แขเลยปะ
ไปไป อ๋อไม่จำค่ะ
ไม่ใช่
เอามาทิ้งไปเลย
เออ
เอามาทิ้งไปเลยอะไร
มะตูมเองก็พยายามติดต่อพี่แขเลยเออยายตูมอ่ะ
โอ้ตลกมาก มะตูมก็พยายามติดต่อติดต่อ
อืม
คือ อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละแต่ก็ติดต่อเหมือน คือคนจะไม่รู้ก็เป็นแบบประมาณคุยกันไม่รู้เรื่อง
อ๋อเหรอ เออ
อีเรื่องก็จะเกิดอะไรขึ้นอีนี่ก็เดี๋ยวก่อนกูยังไม่ว่างเดี๋ยวก่อนกูขอจัดการตรงนี้กูต้องสมัครคือมันมีเรื่องต้องทำไปหมดข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยใช่พอข่าวขึ้นเราโพสต์ไปเสร็จก็เหมือนว่าคนติดต่อเราไม่ได้พอติดต่อแค่แบบทุกคนไปถามมะตูมแล้วมะตูมมาขึ้นเรือไปตั้งแต่สี่โมงก่อนสี่โมง
อืม อ่า มะตูมมะตูมขึ้นก่อน
มะตูมก็ถ่ายยูทูบมะตูมก็ ฮะ
เออ
อะไรเหรอ ใช่
เออเออ
ก็เลยแบบมึนๆงงๆกันแต่สุดท้ายก็เจอกันบนเรือก็ happy อย่างเงี้ยเรือก็ออกไปไปสีหนุเข้ากรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้า หลังจากนี้มันต้องเป็นมีการเช็คยังไงบ้างไหมคะถ้าเกิดเป็นทริปอื่น
เอาจริงๆสำหรับแขกแขกเป็นคนรู้สึกว่า ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางอะไรทั้งหมดทั้งมวลไม่ว่าจะเป็นรถเมล์รถบัสเครื่องบินอะทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้หมดอะไรอย่างเงี้ยเออใช่มันมันมันเกิดความเสี่ยงได้หมดแต่มันอยู่ที่ว่าจะเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยพอเสี่ยงเสร็จแล้วเนี่ยเราได้รับการดูแลหรือว่าเราได้รับการจัดการปัญหาไงมากกว่าแต่ว่ามันอยู่ตรงนั้นมากกว่า
ๆความเสี่ยงหมด
อืมแต่ไม่เข็ดเนาะก็คือยังเที่ยวต่อ
ก็เที่ยวค่ะ
เออ
ก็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 คงเที่ยวแบบไปสวีเดนอะไรอย่างเงี้ยเพราะท้ายสุดแล้วเรือครูซไม่ได้มีลำเดียวค่ะ
อ่าแล้วคุณสามีว่าไงบ้างครับบ่นคิดถึงคุณไหมคะคุณขึ้นเรือไป
ฮะ
คุณสามีเขาบ่นคิดถึงคุณไหมคะ
เขาคิดถึงทุกวัน
อ๋อ
เขาบอกเมื่อไหร่เราจะได้เจอกันอะไรเงี้ยเราก็บอกเฮ้ยเดี๋ยวกรกฎาเราบินกลับบ้านหนึ่งอาทิตย์แล้วเราเจอกันนะ
อ่า
เออเขาเป็นความคิดถึงแบบระยะไกล
อะไรอย่างเงี้ย ใช่คนมันรักอ่ะ
อ่า
โอ้ทำไงได้
อันนี้เขาพูดตลอดเลยเขาพูดตลอดเลย
ฮะ เขาพูดตลอดเขา
อ่า เขา
<laughs> เราก็พูดเราไม่ต้องพูดกันมันสิบเจ็ดปีละอะไรเงี้ยแต่เขาก็เขาก็มีความเขาเป็นคนใส่ใจทุกอย่างแม้กระทั่งเลือกตั้งอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นห่วงหมดเลยนะเขาไปเลือกตั้งมาเป็นยังไงบ้างทุกอย่างแล้วก็แบบโอ๊ยเธออยู่ต้องแบบโอเคนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า บางคนที่เสพข่าวจากจากข้างนอกพอเสพข่าวข้างในมันจะรู้สึกว่ามันรุนแรงใช่ไหมคะ
ใช่มันมันมันก็นิดหนึ่งแต่เขารู้ว่าเวลาเราเล่าอะไรเราเป็นคนที่แบบเราก็เล่าแบบเบาๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า เราหาอยู่เรื่องเดียวทุกอย่างไม่ไม่สบายใจ
ใช่เขาห่วงอยู่เรื่องเดียวค่ะ
อะไรคะ
เรื่อง ซึ่งเราก็
ฮะไม่ค่ะ ทำบุญเลี้ยงหลานนี่ไม่ได้เจอปกป้องมาสองเดือนแล้วนะ
เอออย่างปกป้องเองเห็นพี่หอมก็บอกว่ามีห่วงเรื่องของเรื่องของอารมณ์ของน้องนิดนึงใช่
อ๋อ ไม่จริงๆแขมองว่ามันอยู่ในช่วงวัยของเขาเป็นวัยที่กำลังต่อสู้
อืม อืม
ซึ่งทางเราเราสะใจมากเพราะว่าในกลุ่มเราไม่มีใครสามารถชนะพี่หอมได้
อ่า
แล้ววันหนึ่งพอมีปกป้องเข้ามาแล้วเรารู้สึกว่าปกป้องสามารถชนะพี่หอมได้ เอาเต็มที่เลยลูก <laughs> ไม่ไม่เราก็มีการคุยกันก็เดี๋ยวเดี๋ยวเนี้ยเดี๋ยวต้องเข้าไปคุยกับพี่หอมเรื่องบางทีลูกแบบว่าเอกสีงอแงจริงๆมันเป็นปัญหาเบสิกง่ายๆก็แค่แบบว่างอแงแล้วเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรเยอะเราแค่บอกว่า คุยกันคุยกันปกติไม่ต้องร้องไห้อยากได้อะไรบอกเพราะว่าถ้าร้องเนี่ยร้องไห้คือเราฟังไม่รู้เรื่องเราจับใจความไม่ได้เราไม่รู้ความต้องการของเขาเพราะฉะนั้นเราจะรู้ความต้องการของเด็กต่อเมื่อเขาสามารถบอกเราได้แบบชัดถ้อยชัดคำปกติคือเช่น อยากดูทีวีหนูไม่ต้องร้องไห้ เดี๋ยวเรามาคุยกันว่าอยากดูแล้วทำไงเราถึงจะได้ดูแล้วถ้า part นั้นไม่ได้ดูเนี่ยปกป้องจะทำยังไงแต่มันไม่ได้หมายความว่าจะไม่ได้ดูเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แสดงว่าคนเนี้ยต้องอาศัยความเข้าใจมากๆเลย
ใช่เราต้องเราเราต้องเข้าใจในตัวตัวเด็กด้วยแล้วเด็กก็ต้องเรียนรู้เรียนรู้ที่จะอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้เราต้องไปศึกษาหรือไปเรียนรู้เพิ่มเติมจากข้างนอกอะไรด้วยไหมครับ
เอาจริงๆไม่ต้องครับมันก็เป็นเหมือนการที่เรียนรู้นิสัยกันเพราะเด็กเขาอย่างแขเลี้ยงหลานมาเยอะเพราะฉะนั้นเด็กเขาจะใหม่มากเขาก็ต้องการเรียนรู้เพราะฉะนั้น คนเรามันต้องอยู่ในครอบครัวเดียวกันอ่ะมันต้องเรียนรู้กันอ่ะพี่หอมเหมือนกันก็ต้องเป็น part ที่พี่หอมอ่ะทันลูกลูกก็ทันพี่หอมว่าแม่ครับวันนี้ปกป้องอ่า มาแบบนี้ละอะไรปกป้องไอ้คนลูกอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็ต้องอยู่เรียนรู้กันส่วนเราในฐานะลุงคือ เราก็เต็มร้อยไม่ได้เพราะท้ายสุดแล้วน่ะบ้านพี่หอมเขาต้องอยู่กับแม่เขาเขาต้องโตมาในบ้านหลังนั้นเพราะฉะนั้นไม่ว่าเขาจะโตมาอะไรกับพี่หอมอะไรต่างๆอย่างเงี้ยอันนั้นคือมันเป็น part family ของพี่หอมส่วนเรามีหน้าที่เสริม แล้วเดี๋ยวเข้าไปคุยคอยให้คำปรึกษาลูกเป็นอย่างนี้อ่ะพี่หอมลองแก้อย่างนี้ดูนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราเป็นคนค่อนข้างเลี้ยงเด็กมาเยอะ
ในส่วนของเราก็จะพร้อมที่จะ support หลานคนนี้ให้ให้มากที่สุดที่จะ
ผู้ชายเราซับอ้อยไม่ใช่ ในส่วนของหลานนั้นเรา support อยู่แล้วเราคือดูอยู่ห่างๆแบบห่วงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าอย่างที่บอกเลยฮะเราจะไม่ก้าวก่ายมากเพราะสุดท้ายแล้วลูกกับแม่เขาต้องโตไปด้วยกันเราเป็น part ลุง
ค่ะอืมโอเค
พี่แขหนูขอเรื่องวอลเลย์บอลนิดนึง
อ๋อ
เป็นยังไงบ้างเก็บแบบ
ค่ะเมื่อวานเสียไป สี่พันห้าร้อย นะคะ
ยังไงคะ
นะคะเสิร์ฟ ace สองลูกแล้วก็รู้สึกเอ้ยไม่ใช่ สี่พันห้าร้อย เอ้ยจำไม่ได้น่าจะน่าจะบล็อกเออมันก็จะมีการคุยกับน้องๆกับขำมีอย่างเงี้ยใครบล็อกได้นะลูกละห้าร้อยเสิร์ฟ ace ลูกละห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแขกก็ไปเชียร์ที่ร้านคาเฟ่ร้านพี่หน่อง แล้วทุกครั้งที่น้องๆบล็อกได้ทุกคนก็จะหันมามองที่แขแล้วทุกคนก็จะเฮ้
แล้วเราล่ะคะ
อะไรอย่างเงี้ย นะ
เราที่ไหมคะ
แล้วเราก็
คือ
ก็เป็นได้แต้มก็ต้องดีใจนะแต่ว่าแต่ว่าการ support น้องครั้งนี้ไม่ใช่แขอย่างเดียวก็จะมีเพื่อนๆที่ไลน์มาเฮ้ยขอช่วยด้วยแต่บางคนแบบอ่ะฉันขอลูกละร้อยแล้วกันเออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ช่วยฝั่งนี้อะไรเงี้ยเขาก็จะแย่งกันก็ท้ายสุดแล้วไม่ว่าจะสนามไหนเดี๋ยวเราก็จะรวมเป็นเงินก้อนแหละแล้วก็บอกเอออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างปกติเราเข้าไปซ้อมกับน้องๆเงี้ยคนนอกอาจจะไม่รู้นะแขไปที่แขเสียค่ากาแฟเป็นหมื่น
อืม
ใช่เสียค่ากาแฟเป็นหมื่นเลยเออทุกคือทุกคนก็จะแบบว่า พนันไหมเออเนี่ยถ้าหนูเสิร์ฟได้เนี่ยหนูจะยังไงเออถ้าวันนี้ทีม B ชนะทีม A ตอนซ้อมอะแม่จะอะไรมันต้องมีรางวัลอะไรอย่างเงี้ยเออบางทีก็มาอยากได้หมูกระทะบ้างโอ๊ยวันนี้ยากอันนี้จังเลยเราก็เหมือนแบบเราก็ชอบให้น้องเข้ามาอ้อน แล้วเขาก็ชอบอ้อนเราจริงๆน้องอ่ะเขาไม่ได้มีอะไรนะเขาก็เล่นลีกเขาก็มีเงินกันนะแต่บางทีเขาแค่รู้สึกว่าโอ๊ยมีคน spoil อ่ะเออรู้สึกแบบเอ้ยชอบอะไรอย่างเงี้ยใช่
อะไรกินใจ อย่างอย่างเราอะไรทำให้เรารู้สึกว่าเราถึงยอมทุ่มเทได้ถึงขั้นนี้
เรารู้สึกความรักในวอลเลย์บอลมากกว่าเออมันก็เป็น feel แบบ ผู้ชายให้ได้แล้วทำไมนักวอลเลย์บอลเราจะให้ไม่ได้อ่า
อ่า
เออผู้ชายหมายถึงสามีนะคะแต่ว่ามันไม่ได้เป็นเงินก้อนใหญ่แล้วมันมันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยครับกาแฟเราเสียไปหมื่นหนึ่งอย่างเงี้ยมันไม่ได้ว่าเราไปทุกครั้งเราเสียทุกครั้งอะไรเงี้ยสองสามเดือนทีอะไรอย่างเงี้ยเออก็เงินเล็กๆน้อยๆให้เด็กพวกนี้ต่อแล้วเราก็แบบเออโอเค
<laughs> อ่า
happy ค่ะ
กำลังใจค่ะ
ก็เอาจริงๆไม่มีอะไรมากอยากให้ทุกคนเชียร์นะฮะเพราะว่าการแข่งขันถามว่ามันมีผลไหมมันก็ต้องมีผลอยู่แล้วล่ะเป็นการแข่งขันแต่ว่า part ที่แขมองแขมองไปอีกก้าวหนึ่งมองว่าอันนี้คือเวทีของน้องเขามากกว่าการแบบว่าแข่งขันชัยชนะไทยต้องได้ที่สิบสี่ สิบห้าแบบโอ้ต้องรั้ง ranking โลกเราแค่มีความรู้สึกว่า อยากให้น้องๆอ่ะทำให้ดีที่สุดโฮเวทีตรงเนี้ยไว้ให้ตัวเองเพราะว่าอาชีพของเขาคือนักวอลเลย์บอลและการจะหารายได้มาเลี้ยงครอบครัวและได้เยอะๆก็คือการเล่นลีกต่างประเทศเพราะฉะนั้นนี่คือเวทีของเขาจะแพ้ชนะไม่เป็นไรแต่เมื่อ performance เขามันโอเคมันแตะตา นะฮะเอ่อเขาเรียกว่าโค้ชวอลเลย์บอลทั่วโลกเนี่ยแล้วเขาอยากได้ตัวไปเนี่ยอันนี้ก็คือผลดีของน้องมากกว่าเพราะว่าการเป็นนักกีฬามัน มันสี่สิบมันก็ไม่ไหวแล้วอ่ะมันอยู่ได้ระยะสั้นเพราะฉะนั้นตอนนี้อยากให้น้องๆโกยโกยให้เต็มว้ายอยากให้น้องๆโกยแล้วก็โกยให้เต็มที่ใช่ฮะ